ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ผลกระทบจากโควิด -19 ก็ทำให้แรงงานไทยที่ประเทศมาเลเซียตัดสินใจเดินทางกลับมาบ้านเกิดที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา และต้องฟื้นฟูทักษะเดิมๆที่เคยทำในระหว่างที่ ก่อนที่จะเดินทางไปมาเลเซียนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือทักษะการทำกรงนกเขาชวา และช่วงนี้ก็พยายามที่จะหารายได้เพิ่มเติมจากทักษะนี้ด้วย ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ทุกๆวันกายีและสามีจะช่วยกันประกอบโครงกรงนกเขาชวา โดยแบ่งหน้าที่กันทำตามความถนัด อาชีพการทำกรงนกเป็นอาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่ ที่ทั้งคู่ได้กลับมาทำอีกครั้ง ในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา หลังจากก่อนหน้านี้กายีเคยทำงานในร้านอาหารที่ประเทศมาเลเซีย ทำให้กายีต้องตัดสินใจกลับบ้านเมื่อช่วงต้นปีที่แล้ว เนื่องจากประเทศมาเลเซียประกาศล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่
เจอวิกฤตโควิด ก็เลยกังวลเหมือนกันว่าจะทำอะไรดีกลับมาบ้าน ก็ย้อนหลังไปถึงคนแก่คนเฒ่าเขาเลี้ยงเรามาก็ใช้อาชีพทำกรงนก เราก็เลยคุยกับบังว่าเราทำกรงนะบังต้องช่วยเราทำกรงอีกรอบหนึ่ง ทำเป็นครอบครัวค่ะ2 คน มันก็ได้อยู่อะค่ะ เพราะค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องเยอะ เราอยู่ในหมู่บ้านเราไม่ต้องใช้เยอะ น้ำไฟเราก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ พืชผักเราก็มี เราไม่ต้องสรรหาอะไรมาแต่งเติมเยอะๆ
เช่นเดียวกับครอบครัวนางซอลิฮะผู้ประกอบการขายสินค้าในประเทศมาเลเซีย ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน และกลับมาใช้การทำกรงนกเขาชวา ที่เป็นต้นทุนเดิมของครอบครัว และเป็นความหวังเดียวที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในช่วงนี้
ตกงานไม่มีงานทำแล้วก็ เรานี่ก็ไม่รู้หางานอื่นก็ลำบากทำงานโรงงานก็ไม่ใช่ว่าง่ายจะได้ไปเราก็ หันทำกรงนกดีกว่าเพราะว่า พ่อยายแล้วก็ตั้งแต่เดิมเขาก็ทำอยู่แล้วทำไปทำมาก็โอเคก็ได้อยู่ได้แล้วก็ เราก็ได้อยู่กับลูกได้ดูแลลูกอยู่ตลอดมันจะได้เพราะว่าโรงเรียนก็ปิดเทอมลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ใช้ได้กินพอใช้ แบบนั้นแหละ นี่โชคดีถ้าไม่มีกรงนกก็ไม่รู้จะหางานอะไรกันนี่
อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ถือเป็นแหล่งทำกรงนกที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักในวงการคนเลี้ยงนก ซึ่งกรงนกเขาที่นี่มีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสน อีกทั้งที่นี่ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงนกเขาของอาเซียน ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างงานให้คนจำนวนไม่น้อย ที่สำคัญสามารถรองรับแรงงานที่ตัดสินใจกลับบ้านมาตั้งหลักที่บ้านเกิดอย่างมีความสุข
ดีค่ะ เพราะเราได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับญาติ ไม่ต้องออกไปไหน มีกินเรายกก็มีพร้อม เราไม่ต้องไปสรรหาจากที่ไหนมาแต่งเติม ทั้งที่ว่าเมื่อก่อนเรามองข้าม แต่ตอนนี้เรารู้แล้วละว่า ภูมิปัญญาที่คนแก่เขาฝากให้เรามา เราได้ใช้ชีวิตตรงนี้เราก็มีความสุขแล้วค่ะ
วนิษา จันหอม นักข่าวพลเมืองเครือข่ายจะนะรักถิ่น รายงาน